สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ
เป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามที่ชื่อว่า Quang Vu Nguyen Channel ซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ รีวิวการมาท่องเที่ยวประเทศไทย ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคลิปวิดีโอที่ชื่อว่ารีวิว Jatujak green park on Sunday in Bangkok Capital of Thailand Tour สองพันยี่สิบสอง โดยใต้คลิปนะครับ คุณควงวูเหงียนนะครับ ได้บรรยายโดยแปลเป็นไทย ดังนี้ครับ ฉันมาเที่ยวสวนจตุจักรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวนสาธารณะจตุจักรสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และเปิดเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นสวนสาธารณะสีเขียวสวยงาม เงียบสงบ และอากาศบริสุทธิ์ในกรุงเทพ เมืองหลวงของประเทศไทย นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักเดินทาง ขอบคุณที่รับชม สนุกกับมัน โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ เป็นการถ่ายทำนะครับ ในสวนสาธารณะ สวนจตุจักร โดยการที่เขานั้นได้เดินท่องเที่ยวนะครับ ไป ตามมุมต่างๆนะครับของสวน ซึ่งจะเป็นการโชว์ความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้านะครับ ที่มีความเขียวขจีนะครับ เป็นสวนสาธารณะในกรุงเทพมหานครที่มีความร่มรื่นเป็นอย่างมากครับ โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามนะครับที่เป็นแฟนคลับ และมีคอมเมนต์ชาวไทย บางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์ ลองมาฟังกันดูนะครับ ว่าคอมเมนต์ต่างๆที่ยกมานี้เขาจะว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์ไว้ว่า ฉากถนนในกรุงเทพดูสวยงามมาก ขอบคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ ได้คอมเมนต์ไว้ว่า สวนจตุจักรและตลาดนัดจตุจักร บริหารจัดการโดยกรุงเทพมหานคร ใกล้ๆกันนั้นคือสวนรถไฟ ซึ่งเคยเป็นสนามกอล์ฟของการรถไฟ แต่ได้แปลงเป็นสวนสาธารณะเมื่อ สองสาม ทศวรรษก่อน เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ สวนสาธารณะทั้งหมดในกรุงเทพบริหารจัดการโดยกรุงเทพ และนี่คือประวัติโดยย่อของ เจ เจ Market จากวิกิ ตลาดนัดจตุจักรเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรี จอมพลป.พิบูลสงคราม มีนโยบายให้ทุกจังหวัดต้องมีตลาดเป็นของตัวเอง กรุงเทพมหานครจึงเลือก สนามหลวงเป็นตลาด ไม่กี่เดือนต่อมา รัฐบาลได้ย้ายตลาดไปที่สนามชัย ย้ายตลาดกลับมาที่สนามหลวงในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสิบแปด พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์มีนโยบายให้ใช้สนามหลวงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎร ซึ่งจะใช้เป็นพิธีรำลึก เนื่องจากพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์เป็นประธานการรถไฟแห่งประเทศไทยในขณะนั้น จึงอนุญาตให้ใช้ที่ดินด้านทิศใต้ของสวนจตุจักรเป็นตลาดได้ การออกแบบของเขานั้นคือการรีไซเคิลขยะ จากภูเขาขยะดินแดงที่ซ้อนกันมาหลายสิบปี เพื่อใช้เป็นที่ฝังกลบ ซึ่งเขานั้นได้คัดเลือกวิศวกรทหารมาทำงานสวนสาธารณะเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พ่อค้าทั้งหมดนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่สวนจตุจักร สมัยนั้นน่ะตลาดเรียกว่าตลาดพหลโยธิน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เปลี่ยนชื่อมาเป็นตลาดนัดจตุจักร หอนาฬิกาเป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นของตลาดจตุจักร สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาของรัชกาลที่ เก้า เมื่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างฝ่ายบริหารตลาดและสมาคมพ่อค้าไทยจีน คอมเมนต์ถัดมานะครับได้คอมเมนต์ไว้ว่าโปรดเยี่ยมชมสวนป่าเบญจกิติ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ล่าสุดในกรุงเทพ ในตอนเย็นซึ่งเป็นสวนที่สวยงามมากๆ และคุณสามารถไปเที่ยวชมศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งใหม่ เพื่อต้อนรับการประชุมเอเปกในปีนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสวยมากที่นั่นน่ะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสวนที่ดูสวยงามมาก ขอบคุณที่แบ่งปัน ขอให้มีความสุข คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สวยมากนะเพื่อน ที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้น่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ารีวิวไทยดีมาก ขอบคุณคุณลุงนะ สุขภาพแข็งแรงนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสวนจตุจักรตั้งอยู่ติดกับตลาดนัดสวนจตุจักร และติดกับสวนสาธารณะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สวัสดีอีกครั้ง ควงวูเหงียน วิดีโอนี้น่ะทำให้ฉันประหลาดใจมาก สวนสาธารณะจตุจักรเป็นสถานที่โปรดของฉัน ในการเดินและวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ตอนฉันน่ะเป็นพลเมืองกรุงเทพ ตอนนี้น่ะฉันและครอบครัว อยู่ในจังหวัดที่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขอบคุณที่เตือนฉันด้วยรีวิวที่น่ารัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทิวทัศน์สวยงามมาก ชอบสนามหญ้าสีเขียวขจี คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าขอบคุณยูทูบเบอร์มากๆค่ะ ที่แชร์ข้อมูลดีๆของประเทศไทย เพื่อจะเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาให้เวียดนามเราเคียงข้างไปด้วยกัน เมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ภูมิทัศน์ที่เย็นสบาย ต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติ ออกกำลังกายน่ะจะดีมาก สะพานก็สวย ค่าปรับ ห้าพัน สำหรับการสูบบุหรี่ สุขอนามัย และสิ่งแวดล้อม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าขอบคุณที่แบ่งปันวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ในอุทยานเมืองไทย สวยจัง ที่นี่นะไม่สูบบุหรี่ โชคดีโชคดีกับช่อง คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ตามสวนสาธารณะต่างๆน่ะ มีกล้องวงจรปิด ติดอยู่ในทุกๆที่โดยทั่วไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าขอบคุณที่แบ่งปัน ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าคุณควงวูทำคลิปเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว และถนนสวยๆ ปลอดขยะของชาวไทยได้ดีมาก คุณสามารถหาแฟนสวยๆ คนไทยได้ไม่ยาก
จากทางเพจอาเซียนสกายไลน์ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความเกี่ยวข้องกับตึกแลนด์มาร์ค แปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นของประเทศเวียดนาม เป็นอาคารที่สูงอันดับที่สองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แลนด์มาร์ค แปดสิบเอ็ด เป็นตึกระฟ้าสูงที่สุดในเมืองโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม นักลงทุนและผู้พัฒนาหลักสำหรับโครงการคือ วินโฮมส์ บริษัทเวียดนามซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ แลนด์มาร์ค แปดสิบเอ็ด เป็นอาคารที่สูงที่สุดในเวียดนาม อาคารที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นอาคารที่สูงที่สุดเป็นอันดับ สิบเจ็ด ของโลก และมีอาคาร แปดสิบเอ็ด ชั้น ถูกสร้างขึ้นบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไส้ง่อนในเมืองรินชานดิสทริกต์ ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของศูนย์ประวัติศาสตร์ของเมืองโฮจิมินห์ และทางใต้ของสะพานไส้ง่อน เป็นตึกสูงที่อยู่ใจกลางเมืองของพื้นที่เมืองผสมที่เรียกว่า วินโฮมส์ เซ็นทรัลพาร์ค ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนชาวเวียดนามและชาวอาเซียนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากลองมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ฉันจะตอบคำถามว่าทำไมเวียดนามน่ะถึงดูทันสมัยแต่เศรษฐกิจยังต่ำอยู่ หนึ่ง เวียดนามประสบสงครามที่ดุเดือดและโหดร้าย หนึ่งพัน ปีของการครอบงำของจีน แต่เราน่ะก็ยังรักษาวัฒนธรรมพื้นบ้านไว้โดยไม่หลอมรวม ต่อมาน่ะเป็นช่วงเปลี่ยนของฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยความสามัคคีและชาตินิยมของชาวเวียดนามนั้นสูงมาก เหตุผลที่ทำให้จักรวรรดิทั้งหมดล้มเหลว สอง หลังสงครามเวียดนามเกือบจะถูกโดดเดี่ยวจากคนทั้งโลก เมื่อเวียดนามยังคงไปช่วยกัมพูชาเพื่อช่วยพวกเขานั้นต่อสู้กับปอนพต แต่หลายประเทศน่ะคิดว่าเวียดนาม บุกกัมพูชา สหรัฐ และประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้เคยคว่ำบาตรเวียดนามมาหลายประเทศหลายสิบปี ในขณะนั้นเวียดนามเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก โดยมีรายได้เพียง เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อคนจนถึงปี สองห้าสามแปด เมื่อสหรัฐยกเลิกการสั่งห้ามทางด้านเศรษฐกิจ สาม ภายในปี สองห้าสี่ศูนย์ เวียดนามเพิ่งเริ่มต้นช่วงการฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง และการลดความยากจนอย่างรวดเร็ว จากประเทศที่ขาดแคลนอาหารไปสู่ผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลก สี่ จนถึงขณะนี้เมืองต่างๆของเวียดนามมีการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันทั่วประเทศ เนื่องจากคำขวัญของรัฐบาลเวียดนามไม่มีใครถูกทอดทิ้ง จังหวัดและเมืองต่างๆ แข่งขันกันเป็นอย่างดี เข้มข้น เวียดนามเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เมื่อพัฒนาได้เพียงไม่ถึง สามสิบ ปี เมื่อความภาคภูมิใจและจิตวิญญาณของชาติเวียดนามมีสูงมาก ห้า ชาวเวียดนามที่รักของฉันน่ะ และฉันรู้สึกมีความสุขและพอใจกับการพัฒนาที่น่าอัศจรรย์นี้ เราภูมิใจที่ได้เป็นคนเวียดนาม และเราน่ะแต่ละคนมีความรับผิดชอบในการเรียนรู้ต่อไปในอนาคต สิ่งนี้น่ะมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศต่อไป ถ้าเลือกประเทศที่อยากเกิดได้อีก ก็ยังเลือกเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเราทุกคนมีความสุขและนั่นน่ะก็พอแล้ว ไม่ต้องอธิบายให้คนอื่นรู้ ชีวิตมีความสุข หมายถึงอะไร ชีวิตคนเวียดนามตอนนี้น่ะ คือความฝันของใครหลายๆคนในโลก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ในฐานะพลเมืองเวียดนามเห็นว่าเจ้าหน้าที่เวียดนาม คอร์รัปชันอันดับต้นๆของโลก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าจากมุมมองของคุณน่ะถูกต้อง แต่บางส่วนน่ะขาดข้อมูลทั้งหมด คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าการศึกษาของประเทศนี้จมลึกไปในการทุจริต ครั้งใหญ่และประวัติศาสตร์ที่ไร้ความจริง ตั้งแต่เด็กในโรงเรียนอนุบาลพัฒนาอย่างไรน่ะ คนหนุ่มสาวเพียงแค่ตำหนิสำหรับสงคราม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สงครามทำลายคนรุ่นต่อรุ่น เป็นภาระของสังคม เป็นเวลาหลายสิบปี และหลายทศวรรษ ผู้ที่เกิดในสงครามไม่มีการศึกษา ไม่มีการฝึกอบรม ไม่มีงานทำ ซึ่งเป็นภาระในภายหลัง เมื่อค่าประกันสังคมจะสูงขึ้น และหากคนหนุ่มสาวไม่รู้ว่าจะลุกขึ้นมาเองได้อย่างไร พวกเขาก็จะยังตกสู่ห่วงโคจร ความยากจน โดยไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ได้รับการฝึกอบรม ไม่มีงานทำ และยากจนต่อไป สงครามทำให้เกิดความสูญเสียมาก ไม่ใช่แค่ระเบิด ชาวเวียดนามน่ะที่โทษสงคราม แต่ความจริงเป็นแบบนั้นนะ ฉันขอถามคุณได้ไหมว่า คุณมาจากประเทศอะไร